ปีมะเส็ง ลักษณะเฉพาะจุดเด่นและจุดอ่อนลักษณะเฉพาะของคนเกิดปีมะเส็งบุคลิกลึกลับพูดจาแผ่วเบารูปร่างหน้าตาสวยงามถูกใจเพศตรงข้าม จุดเด่นของคนเกิดปีมะเส็งฉลาดเดาสถานการณ์เก่งรักการอ่านการเรียนรู้และดนตรีจุดอ่อนของคนเกิดปีมะเส็งเกียจคร้านมักหลงตัวเองใจแคบเรื่องเงินเงินทองทองคู่รักที่เหมาะสมของคนเกิดปีมะเส็ง ปีฉลู ปีระกาคนเกิดปีมะเส็งนั้นมีเสน่ห์ดึงดูดใจและเป็นที่รักของผู้อื่น ถ้าเจองานที่รักจะเป็นคนเอาการเอางานออกจะเย่อหยิ่งจองหองภูมิใจในตัวเองมักมีทิฐิมานะใจน้อยโกรธง่ายหายเร็วคนเกิดปีมะเส็งนั้นมีโชคเสมอและไม่ค่อยขาดเงินเคล็ดลับสำหรับคนเกิดปีงูเล็กคือให้พยายามหางานที่ไม่เสี่ยงและไม่หนักมากนักเนื่องจากคนเกิดปีนี้มีนิสัยเกียจคร้านอยู่ในตัวคนเกิดปีมะเส็งเป็นคนช่างคิดฉลาดและล้ำลึกนอกจากนั้นยังเป็นคนมุ่งมั่นไม่ทิ้งอะไรไปกลางคันคนเกิดปีมะเส็งเชื่อเรื่องความประทับใจแรกความรู้สึกความเห็นอกเห็นใจคำแนะนำและความเห็นของผู้อื่นรวมทั้งสัมผัสที่หกในการตัดสินใจเรื่องต่างๆคนปีมะเส็งมักจะคิดเล็กคิดน้อยในแง่ของเรื่องเงินทองข้อเสียที่สำคัญที่สุดของคนเกิดปีนี้คือการพูดอะไรเกินความจริงบางครั้งโกหกเก่งไม่ว่าจะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่แล้วก็มักเอาตัวรอดได้ทุกครั้งคนเกิดปีมะเส็งนั้นชอบหว่านเสน่ห์ถึงแม้จะเจ้าชู้ไปหน่อย แต่ก็ยังนับว่าพอทนได้ไม่น่ารังเกียจเกินไปนักด้วยความเจ้าเสน่ห์นี้เองที่ทำให้ใครต่อใครพากันมาหลงรักคนปีมะเส็งอย่างหัวปักหัวปามเมื่ออยู่ในห้วงรักหนุ่มมะเส็งจะเป็นคนโรแมนติกและเจ้าเสน่ห์นอกจากนั้นยังมีอารมณ์ขันเหลือเฟือส่วนสาวมะเส็งก็จะสวยหวานอย่างไรก็ตามหากตกลงปลงใจกับคนปีมะเส็งแล้วละก็เตรียมถูกงูรัดแบบถาวรได้เลยเพราะคนปีมะเส็งนั้นขี้หึงมากและจะหวงยาวไปเรื่อยๆแม้ว่าจะหมดรักกันไปนานแล้วก็ตามสิ่งที่ชาวปีมะเส็งไม่ชอบก็คือการถูกปฏิเสธด้วยความที่เป็นคนมีอัตราสูงคนเกิดปีมะเส็งจึงคาดหวังว่าตนเองจะต้องได้รับการต้อนรับและยอมรับจากทุกคนที่ตนเองติดต่อด้วยเพื่อให้ตนเองรู้สึกมั่นใจและปลอดภัยเสมอคู่ที่เหมาะกับคนเกิดปีมะเส็งที่สุดคือคนเกิดปีระการองลงมาคือฉลูหรือมะเมียที่พอเข้ากันได้บ้างก็คือคนเกิดปีมะแมจอขานฉลูหรือมะโรงปีต้องห้ามคือปีเถาะวอกมะเส็งด้วยกันเองหรือกุล